กำลังเก่งเร่งน้ำ กำลังเก่งเร่งน้ำเออขาดีขาดี
เออน้องกระดีดเออยายก็ไปเออดีดไป
เออดีจังใหญ่น่ะ
ต้องดีขาไป
เออน่าดีดขา
เออน่ะ
<laughs> อ้าวไป
ต้องดีขาไปน้ำมันลึกคักเลย
เออน้องดีดขาเด้อลูกจับไว้
เลิกแล้วเอาแล้วบุญนาฏบาลไปคักแล้ว
หายใจออกหายใจออกหายใจแห้งส่งน้ำออก
เออ เออไปคักแล้วบาล
บน <laughs> วันนั้นมันจะไปเอานั่นมัน
ฮะ
วันนั้นมันจะไปเอานั่น
เออ
นู่นน่ะ
นั่นแล้วร้อย
เออนัดไปเลยเออนัดดีดขาดีดขา เออเหนื่อยค่อยๆ
ค่อยๆกันเนี่ย
น้องเป็นแล้วบ่น้ำมาที่นี่ดีดขาไป
เออน่ะน้องกลับไปได้น่ะน้องขาด้องด้องเลย
เออเริ่มขาแล้วเริ่มเริ่มแล้ว
ไอ้หลอดขี้เหนียน้ำก้นไปนะออกนะ
เริ่มแล้ว
น้อง เห็นยายไหม
เออ
นี่ยามเด้บ่
<laughs>
โดนตามาที่นี่ เอาขาดีจังเขาลอยน้ำน่ะ
โอ้นัดไปแล้ว
เออเก่งแล้วเนี่ย
นัดดีดขาเออมือไป
เออมือกวกมือกวกจังฝาก็ดีน่ะ เออน่ะเออเออน่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วนั่นกระดึบกระดึบแล้ว
อ่ายายไปได้แล้วไหนยายว่าญาติเลย
เออ
เออเอา
เก่งแล้ววะเนี่ย
<laughs>
เก่งแล้ววะเนี่ย
น้องเห็นไปได้บ่น้องอ่ะ
น้องยังบ่ได้น้องย่านน้ำอยู่
น้องย่านน้ำ
พอนเล่นน้ำกันน้อยๆก่อน
<laughs> ปอดกลิ้งอยู่
เออ
เอาเลยอันนี้ขึ้นไว้
เออ
ขาดิด
<laughs>
ขาดิดไปเอาเออขึ้นแล้วเออน่ะ
เออ
เออน่ะ
โหนัดเลย
น่ายืนยันน้ำ ขากระดิ่งน้ำยันน้ำ
ก่อนนั่นพักก่อน
เตี้ยโอ้ผัก
พักก่อนมันเมื่อย
ดีขา
อืม
เออน้องไอ้น้องคนเดียด
น้องก็ร้อยไปบุญน่ะ
อืม
<laughs>
บ่ปากบ่ถึงเลย
ย่านย่านน้ำ
ยันน้ำเนาะบ่เคยลอยแค่
โอ้ปลาซิวเต็มเลย
ฮะ
ปลาซิวเต็มเลย
มาดู
เออปลาซิวเต็มเลย
ไหน
ฮะ
อยู่เถย
ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ
น้องเอาไว้
ปลา ปุ่นน่ะ ปลาซิวปลาคอน้อยนะ
ไปจิ้ว
ปลาซิวเต็มเลยนะคน
ต้องระวังให้นะ
ปิดไว้แต่ว่าน้ำเต็มหรอ
บ่ได้เอานั่นมาเนาะ
กุญแจจ้ะ
เออ
ไปไปออกว่าไปพาลูกก่อน
เหยียบรุ่นน้ำไป ถ่ายรูปมันถ่ายรูปมาให้ยาย ถ่ายรูปผมนั่นยายถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
เออ
แม่ถ่ายรูปจะไปรอตาฟังไหลมีไหมตาไม่ลง
เออระวังชุดขาดนะ
ฟังไม่เนี่ย ตาไม่ลงอ่ะ เพราะว่าจะลง ก็จะฝาม
เอาโบนัสคือว่าคืนอันนั้น
ลงหลายแล้ว
บ่เอานาที มันมันไหวยากอ่ะ
เออเออไหว
มันต้องมือต้องจับไว้
ดีดขาน้ำดีดขาน้ำ
เออนั่นละ
มีป่าวะ
เห็นหุ้งวะ
เขียวพี่สี
<laughs> โอ้ยหลับเดินน่ะง่วงนอนนั้น
หลับเลยเยอะเจ้าผู้นั้น
<laughs> คือว่าปากว่าติง <laughs> น้องสนุกว่ะลูกสนุกว่ะ สนุก
สนุกบ่น้องอ่ะ
จอมา จอมควรอ่ะ
เออขาดีดน้ำดีดขา
น้อง ดีดเลยดีดแรงๆแบบทีบทีบอะทีบทีบ
เออ
ขาดีน้ำ
ขาขากระดิบเออ
เนี่ยเออบอกใช่ไหม
ขาดิบเออ
แล้วดอดลง
ขาดิบไป
ต้องปล่อยได้ไหม
เออโหนัดมาได้สวยเลย <laughs> เออเสือผาร้อยอาหารว่ายน้ำนี่นะวันเนี้ย
อืม นี่แค่ทุกที่
เสียนี่เขาเรียนมา
เอออดีตขานะดีดขาดีดแบบ
ไม่ต้องกลัวมันร้อย
เออ
ไม่ได้เห็นเลยทบตัวบ้านได้
ร้อยว้าเห็นเบิ่งด้วยเนี่ย
ในรถ ในรถก็มี
บ่ได้บ่ได้เห็นหยังเดี๋ยวผมตา
<laughs>
ตายาคน
เออ
ตรงสี่ร้อยไปไหนอีก
เอาเรื่องไหน
เออนั่นแหละหัดสองตัวเออนั่นแหละหัดสองตัว เนี่ยหัดสองตัวแบบเนี้ย
เอาจับไว้จับไว้เอาน้องดีดขา
น้ำมันเลิกอย่ามาเล่นคนเดียวเด้อเด้อเลิกคักเลย ผมหัวพ่อคุณเลย ไปทางไหนเอาบังคับตัวเองไปดู
มึงโบนัสไปกลาง
บังคับตัวเองไปดูได้ปะ
โบนัสว่าญาติ
โอ้ยผมนักจริง
ได้จังหวะแล้วอ่ะ
ยืนกินนั่นนัด
บ่ได้ยืนขาบ่ถึง
อ่ะมันเลิกแล้วนะน่ะตรงกลางแล้ว
มันเลิกคักแล้วนะมันกลมหัวพ่อแล้วนะ
ตรงกลางแล้วท่วมหัวสร้างแล้วนะ เออมาดีดขาเออดีดขา
น้องไปทางไหนน้องไปทางหาแม่ไป หาแม่ไป
<laughs> มา พอแล้วมา
ไปหาแม่ดู
เอาดีดขามาหาแม่ดีดขามาหาแม่แบบนี้
หน้ามันเลิกคักเลยนะ
เออดีดขามาหาแม่
โอ้โหเลิกควมหัว ควมหัวพ่อ
โบนัส อย่ามุดโดน
มามาขึ้นมา
เสาไข่ไหมอย่ามุดโดน
ขึ้นมาเลย
มามา
ลอยขึ้นมา
เจ้าเล่นแล้วเหรอ
ไปเอาของพุ่นมา
เล่นได้โยเล่นริม
อยู่ริมริมอย่าไปกลางเข้าริม
โอ้มีไหมนี่
อืมไม่เหลือเอาวางเอาไม้ไว้เนาะ ไม้หัวเคยไว้
กำลังใส่
เออมา นั่งสนุกป่ะลูกสนุกป่ะ
ไม่กันหลายคน
สนุกป่ะเออสนุกมา เออมา
น้องสี่ร้อยบ่จับนี่บ่ น้องสี่ร้อยบ่จับบ่
มันน้ำมันลึก มาขึ้นมา
โอ้เลิกผมหัวคน
เออขึ้นมามาขึ้นก่อน
เออพวกเออนั่นน่ะเออนั่นร้อยปากก็เดิน เออนั่นละร้อยปากก็เดินขาขยันพวก
มาขึ้นมาลูกมา
ขึ้นได้ร้อยปากก็เดิน
มันลื่นอ่ะ
มันลื่นเหรอ
มันลื่นมาขึ้นมาก่อน
อืม
นี่ สนุกปะ สนุกมา
ยังย่านน้ำอยู่
อืม